อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เอาล่ะถ้ากดหมดแล้ว เราไปรับชมกันเลย ถ้าคุณไม่ยอมกดไลค์หรือ Subscribe คลิปลูกหมาตัวนี้จะถูกฆ่า
ไงช่วยนะครับช่วยนะครับกดไลค์กดไลค์ เย้รักทุกคนเลย
Noob
ไงสวัสดีครับ
ปะทะ Professional
สวัสดีจ้า
ปะทะ แฮกเกอร์ บ้านใต้ดินลับๆ Noob กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
หาทางทำบ้านดีกว่าเฮ้ ทำที่ไหนดีกาครับทำที่ไหนดีกาครับมีไหนน่าทำไหมนะ ตรงนี้มีหมูเยอะแยะน่าโดดน้ำจังเลยรู้สึกร้อนจังในช่วงนี้เองทางนี้มีอะไรไหมนะฮะ โดดไปทางนี้โอ้ดอกไม้เหลืองสวยจริงๆเลย ไม่เอาไม่เอาตรงนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะ ในน้ำนี่ก็น่าสนใจนะแต่ตรงนี้ก็เหมาะอยู่ไหนดูซิตรงนี้เหมาะที่จะทำรูหนูของเราไหมมันจะใช่เลยตรงนี้แหละสัมผัสได้ขุดลงไปเลยนี่แหละรูหนูของเรานะ วางบันไดเลย ตรงนี้ด้วยขุดลงไปอีก นี่เลยขุดลงไปเลยนี่ไงใต้ดินน่าอยู่เฮ้ยอุโมงค์อะไรเนี่ยน่าอยู่หรือเปล่า มันแปลกๆน่ากลัวเฮ้จะอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ย ใครมาแอบดูตูดเราวะ เฮ้ยตกอ่ะ เฮ้ยตกไรวะนี่มันที่ไหนเนี่ยฮะเราจะขึ้นยังไงไหนดูซิมีอะไรน่าโดนไหมใต้นี้เอ้ยโอ้ยโอ้เกือบตาย มันมืดจังแฮะข้างในนี้น่าจะมีของที่มีค่านะขอดูหน่อยละกัน ไปก่อนนะ วาง คอร์ดเดิร์ตนี่เลยวางดิน วางเนี่ยแหละบ้านเราไอ้ไงไม่มีใครรู้แน่นอนบ้านเราอยู่เฮ้ยน้ำไหลแฮะ วางเลยเนี่ยแหละบ้านเราสุดติ่งกระดิ่งแมวสุดทรนามปลาล้ำปลาเหลือวางเลยเนี่ยแหละ นี่เลยวางคอร์ดเดิร์ต สิ่งของวัตถุดิบประจำตัวเรา ดินหยาบไง วางเลย วางหลังคานี่ไงเรียบร้อยบ้านของนูบ ไงวางนี้ ตรงนี้ด้วย นี่เลยตรงนี้ทำเป็นประตูอ่ะฮะวางเลย นี่แหละบ้านใต้ดินของนูบไม่มีใครที่จะหาเจอแล้วพูดจริงวาง torch ด้วย วางผิด โอเคตกแต่งภายในวางผิดอีกแล้วเอ้ยวางเตียงวางไม่ได้เอาวาง torch วางเตียงไว้สลับฝันดีโอ้ยทุกคนฝันดีครับนอนแล้ว นี่เสร็จแล้วนี่แหละบ้านใต้ดินของนูบ ว่าไปบ้านเรามันก็กระจอกดีเหมือนกันแน่เฮ้เข้าไปอยู่แล้วไป เฮ้ยใครมันบังอาจลุกล้ำดินแดน creeper land อย่างเราไม่ได้การละอย่างนี้ต้องบึ้มไง กูจะระเบิดตูดมึงไง เฮ้ยเอาเลยไหม เข้าไปเลย อย่าอะไรก้า อะไรวะเฮ้ยอะไรมันเมื่อกี้อะไรก้าวะ
Professional no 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 การสร้างบ้านที่ดีไม่ควรสร้างบ้านใน dungeon นะครับผมบอกแค่นี้แหละและนี่รูอะไรเนี่ยรูหนูของใครเนี่ยทำไมผมเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาจริงแต่ว่า เรามาดัดแปลงได้นี่นะ เฮ้ยลงไปสักหน่อยละกันไม่เสียหายหรอกมั้งไม่ไงโอ้โห รูไง โอ้โหแล้วใครบ้านเนี่ยไปสร้างบ้านตรงนั้นวะน่าใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะความสามารถของการสร้างบ้านของมันนี่ระดับศูนย์เลย เราแบบ professional ไหนดูซิ เฮ้ไอ้ <coughs> นบเอ๊ะว่าไงโปร มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่รู้นะ การสร้างบ้านที่ดีนี่มาดูดิดูแล้วจำจะแล้วไปใช้นะ noob นะนี่เป็นครั้งแรกนะที่เราได้เห็น noob เป็นครั้งแรกไหนดูซินี่ดูไอ้ noob ดูบ้านเราเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าไปสร้างบ้านดินกระจอกกระจอกอย่างนายเนี่ย บ้านนายมันด้อยคุณภาพนะมาดูบ้านของ professional นี่ดูนี่เลยนี่ฮะเห็นเป็นงี้ไหมบอกเลยว่านายคาดไม่ถึงแน่ๆเพราะว่ามันเข็มขัดสั้นไงล่ะ อะไรเข็มขัดสั้นวะไม่เป็นไรอะเดี๋ยวดู professional เล่นเองนี่ดูนี่โปรด้านทางการสร้างบ้านจริงๆดูแล้วจำแล้วไปใช้นะ noob นะไม่เลยนี่วางชึบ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  วางแบบเป็นขั้นบันไดนี่แหละเขาเรียกว่าการสร้างบ้านที่มีมิติเนี่ยดูไม่ใช่แบบสร้างบ้านเหลี่ยมๆนี่นะอ่านไวไปเหมือนตัดต่อไปนี่แหละเขาเรียกว่าบ้านเขาเรียกว่าบ้านแก่งคอยนี่ดูไง วางประตูปิด วางเลย ชึบชึบชึบ นี่ไงบ้านไม่ต้องสวยแบบหรูหราขนาดนั้นก็ได้นี่แบบแค่นี้ดูแบบว่าแบบมีมิติในการสร้างบ้านก็พอเห็นไหมดูแล้วจำครับผู้ชมครับดูบ้านของผมนี่แหละ บ้านกระจอกกระจอกของบ้านใต้ดินของ professional เองนะไม่จำเป็นต้องบอกสร้างบ้านหรูๆขนาดนั้นแน่เป็นไงแค่มีหลังคาแง่หลังคามิติไม่ใช่แบบเหลี่ยมเหลี่ยมเกมเหลี่ยมจริง ต้องมีมิติมั่งแน่ดูวาง torch ด้วยเดี๋ยวซอมบี้เกิดนะเดี๋ยวมันมาตุ๋ยตูดเราขึ้นมาทำไงอะวางอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยไงเสร็จเรียบร้อยแล้วไงไม่จำเป็นต้องแบบ สร้างบ้านดินกระจอกกระจอกอย่างไอ้ noob เลยนะ ดูเดี๋ยววาง เดี๋ยววาง ต่อออกกล่องนี้แล้วกันไปดูเห็นปะเห็นไหม noob นี่ดูไอ้ noob ดูบ้านนี่เสร็จแล้วเป็นไงบ้านใต้ดินของ professional โอ้โหเป็นไงนี่ปักไฟนี้ด้วยเดี๋ยวมันมืดนะ แล้ว noob มันยังอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ เฮ้ย noob เฮ้ย noob หายเฮ้ย noob หาย เฮ้ยมันไปไหนแล้วไปข้างบนแล้วเหรอวะไหนขึ้นไปดูซิ ไหนขึ้นไปดู เอ้ย หน่วงหนักหน่วงเอ้ยชุบ ไหน เจ้า noob มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย noob ไอ้ noob หาย เฮ้ย
แฮกเกอร์ เฮ้ยเราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมาเต้นรำอ่ะเฮ้ยเราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมาโยกมาโยกกันเฮ้ยแฮกเกอร์อารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะลงเหมืองอยู่ ได้เพชรมาเพียบเลยจ้า ฉันรวยแล้วจ้าฉันรวยแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ย ลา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 ทำไมในนี้มันมืดจังเลยนะ ตรงนั้นไม่มีอะไรตรงนี้ก็จะมีแน่นอนไหนดูในถ้ำนี้สิจะมีอะไรให้พี่ลุยลุยอาจจะทำไมรู้สึกมันมีใครตามหลังมาคงไม่ใช่หรอกมั้งคิดไปเองเหรอ เฮ้ยโอ้โหทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนะขออนุญาตลงไปดูแป๊บ เศษซากอะไรเนี่ยใครเอากองขยะมาวางตรงนี้อ่ะ มันเศษอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะคงไม่ ผ่านหูผ่านตาเราอ่ะจะ ทางซ้ายทาง เฮ้ยบ้านใครอ่ะอย่างนี้ต้องโดของซะหน่อยแล้วอ่ะพอดีว่าร่างกายอยากโดนช้อนแกงอ่ะเฮ้ยไหนดูซิมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โหบ้านกระจอกกระจอกอะไรนี่มันต้องเอา bedrock ปิดอย่างนี้อ่ะเฮ้ยระดับเกรียนอย่างเราแล้วอ่ะ bedrock เท่านั้นน่ะที่จะเอาอยู่อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย วางตรงนี้เลยอ่ะนี่ดู ไงล่ะครับ วางตรงนี้เลยไม่อ่ะเฮ้ย วางตรงนี้เลยอ่ะแบบดักควายเลยอ่ะ พี่ไม่อยากจะคุยอ่ะพี่เนี่ยสร้างบ้านเก่งที่สุดในโลกแล้วอ่ะแล้ว skill การเล่นของแฮกเกอร์นั้นน่ะบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถเทียบเทียมของพลังแห่งแฮกเกอร์ได้อ่ะเฮ้ยขออนุญาตทำตัวตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ ต้อง bedrock only อ่ะเฮ้ยโอเคล่ะทีนี้ล่ะบ้านของเราแข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่มีอะไรที่สามารถพังบ้านเราได้นอกจากว่าเราจะโดนโด โดนโดบ้านอ่ะเฮ้ยไหนดูซิ วางนี้ด้วย จุ๊บปุ๊บปุ๊บ อายาชิชาเฮ้ยโอ้จะติดน้ำอ่ะ gravel อะไรเนี่ยเรียบร้อยอ่ะเริ่มเป็นร่างแล้วใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเอาละดูบ้านของผมให้ดีอ่ะ น่าอยู่ฝุ่นๆเลยอ่ะ
น้ำลายไหลเลยอ่ะแต่แบบบ้านผมมันน่ากินเลยนะ เอาล่ะตอนนี้ก็เริ่มวางหลังคาแล้วอ่ะปรับปิด speed แล้วก็ทำเป็นทางเดินที่ดูดีดูทางเดินแบบว่า bedrock แบบว่าทางที่ดีดูดีเดียวต้องเป็น bedrock เท่านั้นล่ะ <laughs> เอาที่ถึงไหนแล้วจะใกล้ถึงแล้วอ่ะ <laughs> รู้สึกดีใจจังเลยอ่ะบ้านเราเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยปักไฟปักไฟเดี๋ยวบี้เกิดอ่ะเฮ้ยเป็นแฮกเกอร์กลัวบี้เป็นกันนะครับ เรียบร้อยอ่ะเฮ้ย ไหนดูสิเนี่ยแหละบ้านของแฮกเกอร์เลยใช่ไหมล่ะบ้านแฮกเกอร์ดูดีที่สุดเลย เสียงอะไรอ่ะ
ชัดเจนเลยใครมาขโมยบ้านฉัน
เฮ้ยอะไรอ่ะจะบ้าเหรอจะสวัสดีครับไม่ทราบว่ามาหาใครครับตัวนี้ไม่ใช่มีบ้านใครนะ
ฉันว่ามันโกหกไม่เนียนนะแฮกเกอร์น่ะใช่เลยเพื่อนไม่เนียนไงบ้านฟรีฮะ
เฮ้ยพวกเวรล่ะบ้านของฉัน
ฉันขอแล้วนะแฮกเกอร์นะบ้านนายน่ะ
อย่านะไอ้จะบ้ากะนี่เป็นบ้านของฉันนะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปบ้านใต้ดินก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเอาล่ะถ้าคุณผู้ชมกดหมดแล้วอย่าลืมดูคลิปต่อไปด้วยล่ะนี่แหละอยู่ตรงนี้เลยกดเลยกดเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับผม